สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนิวนนท์เมฆคนเดิมนะครับกับรายการดีๆแบบนี้นะครับที่มีชื่อว่า Does it really work นั่นเองนะครับกับรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะฮะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้ต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับผมที่ได้จากการทำการทดลองกับเรานะครับซึ่งรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจไม่ยากอีกด้วยนะครับกับเรื่องราวต่างๆนะฮะที่อยู่รอบตัวของเราเลยบนโลกใบนี้นะครับที่คุณนะฮะอาจจะเคยได้ไปได้ยินมานะครับเคยได้ไปอ่านมานะครับหรือว่าเคยได้ไปเห็นมานะฮะแล้วยังเกิดสงสัยอยู่นะครับว่าเอ๊ะ ไอสิ่งเหล่านั้นเคล็ดลับเหล่านี้เนี่ยนะฮะทำได้อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะที่นี่เลยรายการของเรานะครับผมจะนำไปทดลองครับให้เห็นกับตาคุณไปเลยว่าออกมาแล้วจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันแน่นั่นเองนะครับและเรื่องราวในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับอาหารการกินเช่นเคยนะฮะพูดถึงยุคสมัยนี้แล้วนะครับการกินของเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งที่ฮิตมากๆเลยนะฮะในหมู่คนไทยและทั่วโลกเลยนะครับก็คือสิ่งนี้คุณผู้ชมครับ นี่เลยเมนูเห็ดนั่นเองคุณผู้ชมครับเห็ดนี่นะฮะเป็นอาหารที่คนนิยมรับประทานกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันอร่อยนะครับให้รสชาติคล้ายคลึงกับเนื้อสัตว์เป็นอย่างมากคือกัดไปแล้วนะฮะมีเนื้อมีหนังเคี้ยวงุบงุบงุบอร่อยนะครับอีกทั้งเห็ดนะฮะยังปรุงอาหารได้หลายชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอาไปยำเห็ดนะฮะเอาไปแกงเห็ดต้มเห็ดเห็ดทอดเห็ดย่างโอ้โหสารพัดจะทำมันนะครับเพียงแค่เรานะครับรู้จักวิธีในการเลือกเห็ดอย่างไรนะครับผมให้ดีนะฮะให้ได้เห็ดที่สะอาดมานะครับและวิธีการล้างเห็ดอย่างไรนะครับให้เห็ดเนี่ยสะอาดปราศจากเศษดินและก็เศษหินด้วยนะครับแล้วก็รู้วิธีในการเก็บรักษาเห็ดให้ดีนะฮะให้ทานได้นานๆนั่นเองนะครับแต่ว่าปัญหาของการกินเห็ดเนี่ยก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็คือบางทีนี่นะครับเห็ดเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาอยู่ในดินนะครับมันก็จะมีเศษดินเศษหินเนี่ยติดอยู่พอสมควรอย่างนี้เห็นนี่คุณผู้ชมเห็นไหมจะมีดำๆเป็นเศษๆเนี่ยติดอยู่บ้างนะครับและหากเรานะฮะล้างเห็ดไม่สะอาดเพียงพอตอนที่กินเข้าไปนี่คุณผู้ชมครับโอ้โหบางคนนะฮะกัดเห็ดไปเนี่ยนะ ทำไมเห็ดมันแข็งอย่างนี้ไปกัดโดนเศษดินเศษหินที่ติดเข้ามานะครับบางทีโอ้โหปวดฟันเป็นอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะเพราะวันนี้นิวนนท์เมฆคนนี้นะครับมาพร้อมกับวิธีการล้างเห็ดอย่างไรนะครับให้สะอาดทันใจเอามาฝากกันนั่นเองนะครับจะล้างด้วยวิธีไหนนั้นนะฮะจะง่ายขนาดไหนถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าวิธีอะไรกันนะครับจะทำให้เราสามารถล้างเห็ดได้อย่างสะอาดหมดจดทันใจนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมของผมนะครับมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับน้อยๆเหมือนเดิมเลยนะครับไม่เน้นยากไม่เน้นซับซ้อนนะฮะเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับกับสิ่งนี้ครับน้ำเปล่าธรรมดาเองคุณผู้ชมครับนะน้ำเปล่า1ถ้วยนะฮะสำหรับการล้างเห็ดนะครับแล้วก็นี่ฮะเห็ดที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับนี่เลยเป็นเห็ดหอมนะครับนี่นะฮะพอดีผ่านการล้างน้ำมาแล้ว1น้ำนะครับโดยฝีมือของผมเองนะครับก็ล้างไปนะฮะมัวๆซั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าเห็ดพวกนี้นะครับถึงล้างมาแล้วเนี่ยนะฮะมันจะยังมีคราบดำๆนะครับที่ติดอยู่นะฮะบริเวณเห็ดอยู่นะครับนี่ก็คือเศษหินเศษดินที่ผมบอกนั่นเองนะครับและนี่เลยคุณผู้ชมพระเอกของเราในวันนี้นะครับนี่ก็คือเกลือนั่นเองคุณผู้ชมครับเกลือธรรมดาแหละฮะที่เค็มๆเราเอามาใส่นู่นใส่นี่กินกันเนี่ยนะครับเกลือจะช่วยล้างเห็ดให้สะอาดทันใจได้อย่างไรอยากรู้กันแล้วนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนของเรานะครับมีอยู่2ขั้นตอนด้วยกันคุณผู้ชมครับเยอะมากๆเลยนะฮะขั้นตอนแรกก่อนเลยละกันนะครับเริ่มต้นด้วยการเทเกลือเนี่ยนะครับลงไปในน้ำเปล่าที่เราได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้คุณผู้ชมนี่เทหมดเลยนะครับจากนั้นนะฮะก็คนหน่อยนะครับ ขออนุญาตใช้นิ้วนะฮะคนนะครับให้เกลือเนี่ยนะครับมันละลายลงไปในน้ำเปล่าที่เราเตรียมเอาไว้นะครับคนเข้าไปนะฮะสักพักหนึ่งนะครับพอเกลือเริ่มละลายแล้วเนี่ยนะครับนำเห็ดเนี่ยนะครับ ไปแช่เอาไว้ในน้ำเกลือที่เราละลายเอาไว้นั่นเองคุณผู้ชมครับทำการแช่เลยนะครับนี่เลย1อันนะฮะ2อันนะครับนี่แช่เสร็จเอาไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับประมาณสัก5นาทีด้วยกันนะครับแล้วเราจะกลับมาดูกันว่าเอ๊ะแช่เห็ดเอาไว้ในน้ำเกลือเฉยๆเนี่ยมันสะอาดขึ้นได้ยังไง ไม่เชื่อต้องรอดูกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอพักสักแป๊บหนึ่ง5นาทีนะเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ว่าสะอาดหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมครับแล้วเวลาก็ผ่านไปแล้วนะฮะ5นาทีด้วยกันนะครับครบถ้วนไม่มากไม่น้อยกว่านั้นแล้วนะฮะมาดูผลกันดีกว่านะครับว่าเห็ดที่ผมเอาไปแช่ในน้ำเกลือไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมครับมาว่าแล้วนะฮะดูกันเลยดีกว่านะครับนี่เลย นี่นะฮะเห็ดหอมของผมนะครับเตรียมเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสังเกตดูสิครับเห็ดของผมตอนนี้นะฮะขาวผ่องเป็นยองใหญ่นะครับแหมไอ้พวกคราบดำๆต่างๆคราบดินเนี่ยนะครับแทบจะหมดไปเลยคุณผู้ชมครับและถ้าหากเรานะฮะเปรียบเทียบกับเห็ดเมื่อสักครู่นี้ที่ยังไม่ได้ล้างน้ำเกลือของผมนะครับดูดีกว่าว่าแตกต่างขนาดไหนคุณผู้ชมสีนี่เรียกได้ว่าคนละเรื่องเลยนะฮะอันนี้เนี่ยขาวจั๊วะเลยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนี้นะครับจะมีคราบดำๆดูไม่ค่อยน่าทานอยู่เหมือนกันนะฮะสุดยอดเลยคุณผู้ชมครับมันได้ผลจริงๆฮะสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเราสามารถล้างเห็ดนะครับให้สะอาดแล้วก็ทันใจเราเร็วมากๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยด้วยวิธีการนะครับนำเกลือนะฮะลงไปละลายในน้ำเปล่านะครับจากนั้นปุ๊บนำเห็ดของเราเนี่ยเอาไปแช่เอาไว้สักประมาณ 5 นาทีนะฮะเท่านี้นะครับเห็ดของเราก็จะสะอาดแล้วก็ขาวน่ารับประทานแบบนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเพราะอะไรนะครับเพียงแค่เราเนี่ยนะฮะเอาน้ำเปล่ามานะครับแล้วก็ละลายเกลือลงไปในน้ำเนี่ยนะครับจากนั้นนะฮะพอเราเอาเห็ดนะครับผมที่มีคราบดินเนี่ยติดอยู่โยนลงไปนะครับเพียงไม่นานนะฮะคราบดินเหล่านั้นนะครับก็หลุดออกมาจากเห็ดได้อย่างง่ายดายนะครับนั่นก็เพราะว่านะฮะเมื่อเราเนี่ยนะครับละลายเกลือลงไปในน้ำเปล่าเนี่ยนะครับผมจะได้สารนะครับที่มีชื่อว่าอิเล็กโทรไลต์นั่นเองนะครับซึ่งจะแบ่งน้ำเนี่ยนะครับเป็น2ประจุด้วยกันนะครับคือประจุบวกและประจุลบนะครับซึ่งสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับส่วนกรณีของเห็ดและดินเนี่ยนะครับนั่นก็เพราะว่าเห็ดกับดินเนี่ยนะฮะเป็นสารที่มีประจุเดียวกันนั่นเองพอลงไปแช่ในน้ำที่เป็นสารละลายเกลือแบบนี้เนี่ยนะครับผมประจุเดียวกันมันจึงผลักตัวออกจากกันได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงเท่านี้นะฮะดินเนี่ยก็จะค่อยๆหลุดออกมาอย่างช้าๆจนหมดจากตัวเห็ดนั่นเองครับ และนี่นะฮะก็คือเคล็ดลับดีๆนะครับที่เอามาฝากกันในวันนี้นั่นเองนะครับลองใช้กันดูแล้วกันคุณผู้ชมครับรับรองว่าทำได้นะฮะง่ายนิดเดียวนะครับเท่านี้นะฮะเห็ดของคุณเนี่ยก็จะอร่อยมากขึ้นอีกแน่นอนเลยนะครับแล้วเวลาของผมในวันนี้นะฮะก็หมดลงอีกแล้วคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมธได้ใหม่เลยนะครับที่นี่เลยกับรายการดีๆแบบนี้นะฮะที่มีชื่อว่า Does it really work นั่นเองนะครับหรือคุณนะฮะยังสามารถรับชมสาระของเราเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะครับที่ lifesgood.mthai.com นั่นเองนะครับส่วนครั้งหน้าเนี่ยนะฮะจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันนะครับต้องรอชมพร้อมๆกันแต่วันนี้นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ